วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สอนอป่วนชวนฮาตอนศึกทนายไม่ทน
ปหนึ่งเรียกปสอง อะไรนะปสองไม่อยู่ขึ้นปสามไปแล้ว <laughs> โอเคครับ คนเราเขาบอกปัจจุบันนี้วัดจะล้างตารางจะคึกคืนคนทำคดีทำความผิดกันเยอะมากจิตใจไร้มนุษยธรรมล่าสุดออกข่าวอีกแล้ว พ่อแท้ๆข่มขืนลูกในไส้คิดดูลูกอยู่ในไส้ยังตามเข้าไปข่มขืน ล่าสุดมีโจรแหกคุก ผมโทรสั่งเมียที่บ้านเลยอย่าออกจากบ้านนะทำไมคิดดูดิขนาดคุกมันยังแหก แล้วก็เครื่องดื่มมึนเมาขายก็ง่าย ผมไปตั้งด่านเจอคนเมาเมาเลย ขับรถมาบอกเฮ้ย คุณเมาขนาดนี้คุณขับรถไหวหรออ้าวแล้วผมเมาขนาดนี้จะให้ผมเดินกลับไหวเหรอแน่ บอกเฮ้ยไม่ได้หรอก ขับอันตรายถ้าเกิดชนเขาตายทำไงอะเดินกลับไปเลย ก็เดินไปเดินเดินเดินไปเจอเสาไฟฟ้าไง เอากุญแจไปเสียบรูเสาไฟฟ้า ทำอะไรผมถึงบ้านแล้วผมจะเข้าบ้าน ตะโกนเรียกเฮ้ยเปิดประตูดิไขไขบอกโอ้ยไม่มีใครอยู่หรอกเขานอนกันหมดแล้วดึกแล้วบอกอืมยังไม่นอนหรอกครับทำไมชั้นสองยังเปิดไฟอยู่เลย <laughs> คนเราเมาไม่ไม่มีสติ
ไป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 
อ้าว
เมานี่เราอะ
เมาเลย
จางออก
งอกพ่อไง บอกให้เรียกจ่าไว้
ไวท์เทนนิ่ง
ไว้หน้ากูบ้าง
ฮะ เขาทำอะไรผิดมาเนี่ย
เมาสุราอาละวาด
เฮ้ย สภาพนี้นะเมาสุราอาละวาดเนี่ย
บังคับให้ทำ the four the four the five นี่
โอ้เป็นเล่นไปไปไม่ได้หรอก
จะโบจะโบ
four the four the four the five
จะโบจะไป
เฮ้ย
อย่างที่เห็นเลยครับ
เอาเข้าคุกเลยคนอย่างนี้
ได้เข้าคุกเลย
แต่ไม่เป็น
โอ้โถเข้าคุกเข้าไม่เป็นมันจะไปยากอะไรแค่เปิดประตูมาแค่นี้เออแล้วก็เข้าไปอยู่ข้างในเออแค่นี้
เออ
ก็เป็นผู้ต้องหาแล้ว
ไปกันดีๆนะ
ครับอย่าลืมมาเยี่ยมผมบ่อยๆนะครับ
เอออย่าทำอีก
เอาครับครับครับเอาครับครับ
ครับ ครับครับครับคุณยังตามเข้ามาเล่นข้างในอีกเหรอ
เออ จ้าเอาเข้าคุกเลย
มา เข้าไป
เฮ้ยเมาเนี่ยเมาเนี่ย
เอ้ย เมาเมาเมาจริง
เออไป ไปเลยไปไป
อ้าอ้า
อ่า อ่า
จะแห่ทำไมถูกแล้วอ่ะถูกถูกถูก
อาถูกถูก
อ่า
อะไรวะ
ขนาด ตัวอยู่ในนั้นยังออกมาเล่นได้ดูที่คนเรา
ผมไม่คุ้นหน้าเลยหมวด
ครับ
เพิ่งย้ายมาใหม่เหรอครับ
ผมเป็นผู้บังคับบัญชาเพิ่งย้ายมาครับ
โอ้เคยทำคดีอะไรใหญ่ๆไหมฮะ
ใช่ เมื่อ พุทธศักราชปี สองพันห้าร้อยสอง ยุคนั้นในกาญจนบุรียังไม่มีอะไรเลยมีแต่เสือสาราสัตว์เยอะมาก
สิงสาราสัตว์เสือสาราสัตว์ไม่เคยได้ยิน
ไม่มีสิงมีแต่เสือตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
ใช่มีแต่ป่าเลยติดตัวไปแค่สองกระบอก
เออ เออปืนเนี่ยนะ
ข้าวหลาม
มึงยังเล่นอีกเหรอ
ผมหิวอ่ะไป ไม่น่าเชื่อเจอเสือเด็
เฮ้ยเป็นเรื่องแล้ว
คุณคิดว่าเป็นคุณคุณตกใจแล้วเจอเสือ
ตกใจสิเสือ
แต่ผมถูกสอนมาผมเจอเสือผมจ้องเลย
เฮ้ย
ผมจ้อง มันจะขู่ว้าผมจ้อง สิบนาทีมันยังไม่ทำอะไรผมเลย
โอ้ยมันสยบคุณเหรอ
มันอยู่ในกรง
นี่คุณไปเที่ยวสวนสัตว์มาเหรอครับ
สมัยก่อนเขามันมีพวกลักลอบ
คุณเมาแล้วคุณนอนพักผ่อนเลยฮะ
คุณมีประสบการณ์ไหมว่าผมทำงานดีนะเร็วนะ
ผมจับคดีใหญ่ๆมาเยอะ
มันจะใหญ่สักแค่ไหนกันเชียว
สามล้านกว่าเม็ด
โอ้โห ยาบ้า
ปุ๋ย
<laughs>
มันขโมยปุ๋ย
มันคดีมันจิ๊บจอยมากเล็กน้อยขโมยปุ๋ย
อ้าวทำไมอ่ะ
คุณเลยไม่ไปไหนเลยเป็นแค่จ่าไงคุณเคยเรียนพวกการแบบป้องกันตัวไหมล่ะ
โอ้ผมนี่ฝีมือเลยฮะ
เนี่ยคุณยืนคุยว่าถ้าคุณเป็นโจรนะ
อ่า
ผมยิงหมัดตรงเนี่ยคุณหลับแล้วผมยิงนี่ปุ๊บคุณหลับแล้ว
ไม่มีทางหลับ
ทำไม
ไม่มีทางหลับผมจับงี้ ปั๊บผมบิดลงปั๊บผมสับศอกหน้าหายไปแถบเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้ คุณพลาดแล้วนะ
พลาดยังไง
สมองคุณกระเด็นแล้ว
กระเด็นยังไง
นี่พอคุณสองแล้วผมจับดิปั๊บ
อ่า
ผมหมุน โป๊ะดิสมองกระเด็นแล้ว
ไม่มีกระเด็นสมองไม่มีกระเด็น
ทำไม
ผมจับตรงนี้
อ่ะ
สับแขนขาดเลยต้อง
อันนี้พลาดแล้วขาหัก
พลาดยังไง
อ่ะคุณจับได้คุณจับ
อ้าว
อ่ะคุณฟันฟันปุ๊บเดี๋ยวผมหลบ หลบปุ๊บผมเตะนี่ปุ๊บปุ๊บขาหักแล้วขาหัก
ผมจับไว้อย่างนี้
เอ๊ะ
คุณเรียบร้อยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
พิการเลยนะ
พิการยังไง
นี่ไง โป๊ก
ปุ๊บ ตลกแล้วอันนี้คุณเสร็จผมแล้ว
เสร็จยังไง
เสร็จผมเลย ผมล็อกสองข้างนี้ปุ๊บ
เออ
นี่ผมจัดเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเสร็จคุณ
อ่ะอ่ะ
คุณกำลังจะเสร็จ เล่นอะไรเนี่ย
ดับเบิล
ตะโบตะโบตะไว
จะทำอะไรคุณคิดดีๆก่อนดี
จะเอาแกเข้าคุกเข้าไปเลยไอ้
เฮ้ยไม่มันต้องผ่านการคุยกันก่อนเดี๋ยวก่อนมาเปิด
เข้าได้เลย
คุกผมขังคนนะคุณเอาหมากระเป๋ามาขังไม่ได้นะครับ
เฮ้ย นี่กูคุยกูเครียดกูเครียดกับผมเมียกันอยู่
มานี่เลยมานี่เลยต้องมานี่
อะไร มาคุยมาเครียด
แสดงว่าเครียดจริง
มานี่เลย
เครียดเนี่ย
มานี่เลยคุณตำรวจคะ
อะไรอะคุณคุณ
คุณตำรวจคะนี่แหละค่ะเอาไอ้หนวดนี้เข้าคุกเลยค่ะ
เรื่องอะไรมีเรื่องอะไรที่จะให้ผมเอาคุก
อ้าวก็เมื่อกี้บอกไปแล้วไงว่าจะเข้าคุก
คุณมาขอเหตุผลผมขอเหตุผลกับคุณหน่อย
เหตุผลไม่มีมึงใช้กันมากูไง
กำลังเคยเคยต่อยใครเหรอกูยังเจ็บ
ก็กูไม่ชอบ
โอ๊ย
เลย
คุยทีละคน
คน
ตาม
หนวด
ครับ
วัน
นี้
จะ
มา
แจ้ง
ความ
เอา
อภิษ
มึงมึง
โอ้ย
อะไร
ผมไม่พูดทีละคนไม่พูดทีละคำ
ดีนะรีบขัดไอ้นี่ต่อไม่ได้แล้วนะ นึกทำไม่ทันผู้หญิงอะ
เอาคุณใจเย็นก่อนนะผมให้ผู้หญิงก่อนนะครับอ่าคุณพูดก่อนเขาทำอะไรผิดมา
หนูจะเอาผัวเก่าหนูเข้าคุกค่ะ
อ้าวทำไม
เรื่องอะไรอ่ะ
เขาทำอะไรผิด
มันทำลายร่างกายแล้วก็จิตใจหนูค่ะคุณตำรวจ
คุณพูดอะไรคุณดูสภาพร่างกายแล้วคุณยืนขึ้นนี่ คุณยืนนี่
เออทำไม
ตัวผมแค่นี้จะไปทำอะไรคุณได้เตี้ยกว่านี้ผมเหม็นตีนตัวเองนะ
ฮะ
นี่เล่นมุกหยอกก่อนให้เขาเปลี่ยนใจ
คุณมีโอกาสลักลอบเตะตะตุ่มเขาผมว่า
คุณพูดดีๆคุณพูดดีคุณอย่าเลิกกันเลยใจเย็นๆ
คุณตำรวจคะแล้วมันทำร้ายร่างกายหนูใช่ไหมมันเข้าบ้านมาเนี่ยมันเอาเอาของหนูไปด้วยนะ
ขนของไปด้วย
บุกรุกอีก
บุกรุกอะไรคุณตอนไปซื้อบ้านเราไปซื้อบ้านด้วยกัน
ขโมยอะไรไป
ซื้อบ้านอะไรชื่อกูค่ะ
เอาก็ไปซื้อไปซื้อด้วยกันก็ต้องเป็นบ้านของเราดิครับคุณ
ไปด้วยไปด้วยกันแต่ไม่ใช่ของคุณค่ะ
เขาเขา ขโมยอะไรไปขโมยอะไรไป
ไกลๆแต่เล็บ
โอ้โหมึงจิตใจ
เลยผมยาวมันคือของของเราครับคุณนปาง
หนูไม่โอเคค่ะต้องเอามันเข้าคุก
เอ้ยเดี๋ยวต้องไกลเกลี่ยได้เดี๋ยวผมรับฟังเอายังไง
เลิกเลยไหมคะ
ที่คุณจะเลิกกับผมเนี่ย เพราะไอ้หนวดงอกนี่ใช่ไหม
งอกห้องอ่ะ
ฮะ ผมขอโทษครับผมผม ที่คุณจะเลิกกับผมเนี่ยเพราะไอ้พุงปิ้นนี่ใช่ไหม
เฮ้ย ผมไม่ได้ชู้เมียคุณ
อุ้ย โอ้นี่นี่ก็ปิ้น
ผมตำรวจกินแซ่บเฉย
ขอโทษขอโทษ
คุยกับคนอื่นเลย
จะด่าไง ที่คุณจะเลิกกับผมเนี่ยเพราะไอ้เหม็นเปรี้ยวนี่ใช่ไหม
เฮ้ย อันนั้นเขาคนเดียวไม่เกี่ยวผม
ไอ้นี่ใช่ไหม
นี่มันทนายฉันจะมาฟ้องแกไงโดนแน่
ฉันบอกแกไว้ก่อนเลยนะ
มึงดูหนังเยอะไปวะเนี่ย ฮะ
กระซิบไม่อยากให้ตำรวจได้ยิน
อ๋อ
เจมส์บอนด์
บอกแกไว้ก่อนเลยนะ งานเนี้ย จะฟ้องแกให้หมดตัวเลย พอแกหมดตัวแล้ว เมียมึงอ่ะ กูก็จะเอา
มันกลัวแล้วมันกลัว
เช้าเช้าด้วย
กลัวเหรอ
กลัวติดคุกเหรอ
เออเหม็นปากอะ
อ่า
คุณห่างๆเว้นระยะเลยครับผมฟ้องคุณคืนได้นะ
ฟ้องไปดิ
นี่คุณมีทนายใช่ไหมเนี่ย
ใช่แกโดนแน่
ผมก็มีทนายเหมือนกัน
เฮ้ย
จะเอามาสู้เลยดีกว่า
เอ้า
ก็ไก่เกลี่ยกันได้มั้ง
หืม
ไหนทนายแกอยู่ไหนเรียกมาดิ
เออ
ฮาหลีโห
ฮัลโหลหลี
ไม่ใช่โทรศัพท์
ผมไม่มีโทรศัพท์ผมขอยืมโทรศัพท์เลย
เรือใบอะไรอ่ะ
ผมไม่เตรียมโทรศัพท์มาวันนี้
บอกเบอร์มา
ศูนย์สองเจ็ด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 
ศูนย์สอง โอ้โทรไม่ได้แล้ว
ทำไมครับ
เลขสองผมเสีย
อ้าว
อ้าวคุณก็กดเลขสี่สิครับ
เลขสี่มันจะได้สองยังไง
อ้าวก็สี่แล้วก็ไปลบสอง
บ้า
เอาลองกดดูดิ ได้ไหม
สี่ลบ
ผมดูไม่จบ
สองเออได้ด้วย
เหลือ
ผมคุยเลย โหนี่เล่นเกมมาเนี่ย
เครื่องคิดเลข
คุณนายครับมาเลยครับตรงนี้เดี๋ยวนี้ครับที่สอนอครับผม สอนอสนั่น ตลกเหรอ สอนอสถานีตำรวจ
เล่นไปเรื่อย
มาจากนี้เลยครับตอนนี้แหละครับ แค่นู้น แค่นี้
เออ
นี่ผมตลกขนาดนี้คุณจะเลิกผมทำไมครับเนี่ย
ฟ้องให้หมดตัวคุณผู้หญิงไม่ต้องห่วง
โอ้โห นี่ไง ทนายตาหวาน
แวะไปเติมมา เหี้ยตาแดงแป๊ดเลย
เออสวัสดีครับคุณคุณเหลิมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรเหรอ
คือคือผมอยากจะฟ้องผู้หญิงคนนี้กลับคืนครับเพราะว่าเขาฟ้องผมก่อนครับคุณเฉลิม
ฟ้องเขาเรื่องอะไร
เขาจะเลิกกับผมแต่ผมไม่อยากเลิกกับเขาครับ
ทนายจริงไหมเนี่ย
อ้าว
เช่าชุดร้านไหน เฮ้ยหรือแกไปจ้างใครมา
คุณอย่าชี้ผมอย่างนี้ผมฟ้องได้นะครับ
นี่ดูทนายนี่ไปวัดความรู้เขาหน่อยค่ะ
ได้
ความรู้
วัดความรู้เลยเหรอคุณมาว่าลูกความผมอย่างนี้ไม่ถูกต้องคุณมีหลักฐานเหรอครับ
ไม่มี
แต่มันอยู่ที่ผมหมดแล้ว ผมคือทนายของคุณมะปราง
ผมคิดอยู่แล้วว่าคุณต้องเป็นทนาย
คุณรู้ได้ไง
ก็มึงใส่สูท ในนี้มีใครใส่สูทเหมือนมึงไหมเนี่ย เป็นทนายก็จริงอะไอ้น้อง เอ็งจบปีไหนวะ
ปีเถาะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าเอ็งรุ่นไหนจบที่ไหนมา
นิติศาสตร์
นิติศาสตร์
รามอินทรา
ใกล้บ้าน คุณฉีกตั้งแต่ที่แรกเลยนะ นิติศาสตร์รามอินทรา
ครับ
ผมก็จบจากที่นั่นครับเอ๊ะทำไมผมไม่เคยเจอคุณ
จะไปเจอคุณได้ยังไงผมเรียนอวิชชาเสร็จปุ๊บผมก็ย้ายแล้ว
ย้ายไปไหน
ย้ายไปจุฬา
จุฬาผมอยู่ที่นั่นแปดปีผมไม่เคยเจอคุณเลยครับ
ผมย้ายแล้ว
ย้ายแล้ว
ย้ายไปไหน
สวนสุนันทา
สวนสุนันทารู้สึกว่าผมไปรับใบปริญญาที่นั่นผมไม่เคยเจอคุณ
ผมย้าย
ย้ายไปไหน
มอขอนแก่น
อ๋อมอขอนแก่นผมเรียนอยู่ยี่สิบปีผมไม่เคยเจอคุณ
ผมย้ายแล้ว
ย้ายไปไหน
สารคาม
สารคามผมอยู่ที่นั่นสี่สิบปีครับผมไม่เคยเจอ
ก็ผมย้ายแล้ว
ย้ายไปไหนวะ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ผมอยู่ที่นั่นสามสิบปีผมไม่เคยเจอคุณ
ผมย้ายแล้ว
ย้ายไปไหนวะ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด ผมอยู่ที่นั่นห้าสิบปีผมไม่เคยเจอคุณ
ตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบสาม
มึงบ้าปะเนี่ย
มึงอะบ้าหรือเปล่า
อ้าวผมจะว่าผมบ้าได้กับผมฟ้องอ่ะ
อ้าวกูก็ฟ้องได้มึงเจ๋งเหรอฮะ
เลยเดี๋ยวเลย
มึงถอดชุดไหม เอาไหม
เดี๋ยวมาเลย
มึงเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับกู
เออเอาแม่งเลย
รับไป
เอาแม่งเลย
ลูกอ่อนไม่ได้ไอ้ที่ใช้วิชาไม่ได้ ต้องให้ใช้ไม้แข็งต่อยกันไหมถอดชุดเลย มึงไม่สู้กูเหรอ ไม่สู้ก็บอกสิไอ้น้อง
ทำไมผมต้องถอดอ่ะ ฮะ
ก็ถ้าสู้กับกูมันก็
คุณคุณเคยดูเจมส์บอนด์ไหมใส่สูทต่อยกันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจ้ะ
เฮ้ย
คุณอยากลองเหรอ โอ้โห
มึงตบกูเหรอ
ตบแต่ผมยังไม่ได้ขยับตัวเลย มีพยานไหม
มึงตบกูเมื่อกี้
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
คุณตำรวจครับเขาตบผม
จับเลย
ทำไม
จับเลย
หมิ่นประมาท
อะไร
เขายังไม่ทันตบ คุณไปฟ้องร้องเขาได้ไง
ก็เขาตบผมเมื่อกี้
ก็คุณไม่ป้องกันตัวแล้ว
หันจังเลย
สี่กระทงแล้วสี่กระทง สี่กระทงแล้ว
สี่กระทงเรื่องอะไรเล่า
เขาเจ็บมือแล้ว
ไม่ใช่มันเจ็บหัวแล้ว
สี่กระทงแล้ว
ห่วงมือมันไม่ห่วงหัวกูเลยเหรอ
ครับผม
แล้ว
พี่เจี๊ยบรีบไปสแกนหัวเลยค่ะต้องมีหลักฐานเป็นรอยมือพี่หนุ่ยแน่ๆ
มาสมัครงานค่ะ
มาสมัครงาน
ใช่ค่ะ
แล้วรู้ได้ไงว่าผมจะรับคุณ
ก็ติดประกาศอยู่ข้างหน้านี่
แล้วคุณมีประสบการณ์หรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
อ้าวไม่มีแล้วมาสมัครได้ไงที่นี่รับแต่คนมีประสบการณ์
ก็รับเลยสิคะก็จะได้มีประสบการณ์เลย
ก็บอกที่นี่รับแต่คนมีประสบการณ์
รับเลยสิหนูจะได้มีประสบการณ์ตอนนี้เลย
จะไปรับได้ไงคุณไม่เคยมีประสบการณ์
เอางี้ถ้ารับเนี่ยเก้าโมงมีประสบการณ์ตอนเก้าโมงเลยนะแต่ถ้ารับสิบโมงมีประสบการณ์ตอนสิบโมงนะ
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วายตายแล้วครับตายแล้ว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 